คนขี้เกียจใช่ไหมนี่ นอนทั้งวันเลยเหรอคะ หนูนอนทั้งวันเลยเหรอลูก ว้าว มันไม่กินเหรอวันนี้นะ ลุกเลย ใครจะไปกิน อ่ะ อันน่ะ อันน่ะ ใครจะไปกินคะ ใครจะไปกินนั่งคะนี่ ไปไหมนี่ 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 <laughs> ไปกินนะนี่ หิวหรือยัง หิวยังคะ ทำไมต้องเก็บเล็บเวลาจับมือแม่ หึ กลัวแม่เจ็บเหรอ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หนูกลัวแม่เจ็บเหรอคะ ติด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  กล้ากัดแม่เหรอ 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 นี่ กล้ากัดแม่เหรอ กล้ากัด ขอมือหน่อย เอ้า แม่ขอมือหน่อยนะ นะ ว้าว หิวไหมนี่ หิวไหมนี่ หิวไหมคะ หนูหิวไหมคะ หิวไหม หนูหิวไหมคะ นี่เอามือมาทำไมนี่ เอามือมาทำไมนี่ หนูหิวไหมคะนี่ <laughs> หิวไหมคะ บราวนี่ บราวนี่คนสวย หิวไหมคะ หิวไหม บราวนี่คนสวย อ้าว บราวนี่เพิ่งตื่นนอนค่ะ บราวนี่เพิ่งตื่นนะ มาขี้เกียจกันนะคะ บราวนี่จะไปแล้วค่ะ